นี่ค่ะ หลังจากปิดไลฟ์ค่ะทุกคน นางก็จะตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะ กินอาหาร ไม่ต้องไม่ต้องกวนพี่ด้า เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่เอาให้ มา พวกนี้นะคะ เอ่อ ใส่ถ้วยใส่ชามไม่กินกันนะคะ นี่ต้องใส่ฝาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน นี่ดูน้องพี่แพนด้าด้วยค่ะ เพิ่งจะเข้ามานะคะ เจ้าซันต้าค่ะ อาหารเย็นของแพนด้าค่ะเพื่อนๆนี่ เมื่อกี้ดูไลฟ์สดแพนด้าไหมคะ แกล้งหลับแกล้งนอนอย่างเดียวเลยนะคะ แต่พอเวลาปิดไลฟ์ค่ะ นี่ค่ะ แม่ก็เอาอาหารมาเสิร์ฟนางค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ อ่า พอเอาอาหารมาเสิร์ฟค่ะ ใส่ถ้วยอาหารไม่กินค่ะ นี่ ต้องใส่ฝา นี้น้องก็เหมือนกันค่ะ นี่ต้องเทแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดูหิมะ หิมะลูกกินไหมลูก หิมะลูกกินข้าวไหมลูกมา มาเร็วๆ มาลูกมาแม่จะกลับบ้านแล้วนะ มากินข้าวมาเร็วๆ พี่ด้าอร่อยไหมลูก กินเยอะๆนะลูกนะ อ้าวซันต้าหมดแล้วเหรอลูก อันนี้ค่ะ ค่ะ ไปได้กินเยอะๆลูก กินเยอะๆน้องอลิสนั่งมอง น้องอลิสกินไหมลูก น้องอลิสนอนมองเลยค่ะ น้องอลิสกินไหมคะ ไอ้เจ้าซันต้าตัวแสบนี่เพิ่งจะเข้ามานะคะ ทุกคนค่ะ เอ้ยพี่หมีก็เข้ามากินข้าว อ่ะกินลูกกินเร็วๆ อ่ะ อ่ะอิ่มแล้วเหรอลูก อ่ะอิ่มแล้ว อ่ะอิ่มพอ อ่ะอิ่มแล้วนอน นอนนะลูกนะ อ่ะนอน นอนกับพี่ม้าระวังตกนะลูกแพนด้าระวังตกนะ นี่แหละค่ะวันวันหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะยุ่งๆแต่กับเด็กๆ นี่ทั้งวันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาให้แพนด้าบอกฝันดีแม่ๆในช่อง YouTube หน่อยนะคะ เมื่อกี้นางบอกฝันดีแม่ๆในช่อง TikTok ในไลฟ์ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่า แพนด้า ด้าครับ อ่า ด้าฝันดีครับ อ่าด้าบอกแม่ๆที่ลูกฝันดีครับ อ่า แพนด้าบอกฝันดีแล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหมนางก็จะนอนแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ชอบให้แม่พูดเพราะๆค่ะ ทุกคน แพนด้าจะชอบให้แม่คุยด้วยเสียงหนึ่ง และก็เสียงสอง เสียงสามไปเรื่อยเลยค่ะ ค่ะ แพนด้าถึงจะคุยกับแม่ นะแพนด้าเนาะ เนาะ เนาะ ด้าครับ ด้าไปนอนกับแม่ไหมลูก ไปปะ ไปเปล่า ไปไหม ไม่ ไม่ไป เอาแพนด้าจะนอนกับน้องเหรอลูก เหรอ เหรอ เออ แพนด้าง่วงยัง ง่วงยังลูก ง่วงยัง ฮะ ง่วงยังครับ ตาแฉะแล้วค่ะอุ้ยมียุงด้วยลูกมียุงด้วยมียุงด้วยยุงยุงตะกัดพี่ด้าไหมเนี่ย หิมะนอนทั้งวันเลยค่ะทุกคนดูค่ะดูน้องอลิสค่ะน้องอลิสแมวใบ อ่ะน้องอลิสอยากนอนกับพี่ด้าอ่ะลงมาลูกมาลงมาลงมาอืมน้องอลิสค่อยๆค่อยๆย่องค่ะทุกคน ทุกคนดูน้องอลิสค่อยๆย่องค่ะ นางอยากนอนกับพี่ อย่าทำน้องนะลูกนะพี่ด้าเอาน้องนอนด้วยนะลูกนะ น้องอลิสอยากนอนกับพี่ทุกคนค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เดี๋ยวนะคะ อ่ะดูพี่หมีดูพี่หมีก่อนค่ะทุกคนพี่หมีก็กินข้าว ค่ะพี่หมีกินข้าว ขอโทษนะคะเพื่อนๆอ่ะอ่ะดูค่ะดูน้องอลิสนอนกับพี่ๆค่ะ ค่อยๆย่องมานอนกับพี่เพนด้ากับพี่หิมะแล้ว อ่ะรักกันลูกรักน้องนะรักน้องนะลูกนะสงสารน้องอลิสแมวใบ้หน่อยลูก น้องอลิสแมวใบ้ขาดความอบอุ่นค่ะเพื่อนๆค่ะพี่เขาเป็นผู้ชายเหรอเนาะเขาก็ไม่ชอบเด็กผู้หญิงค่ะ น้องก็จะติดพี่กันค่ะ ต้องคอยทำความสะอาดให้พี่เขา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี Panda ทุกคนไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube หรืออ่าในช่อง TikTok บางคนในช่อง YouTube ก็ไปตามในช่อง TikTok ของ Panda บางคนในช่อง TikTok Panda ก็มาตามในช่อง YouTube นะคะต้องขอบคุณทุกการติดตามฝากแม่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในทางในการทำคลิปต่อๆไปของ Panda ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามนะคะ คืนนี้เดี๋ยวแพนด้ามาส่งเข้านอนนะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะนะแพนด้าเนาะแพนด้าเนาะ ด้าครับ ฝันดีครับด้าฝันดีครับ ฝันดีครับ แพนด้ากับน้องๆฝันดีนะครับ พนางคุยไปแล้วไงแพนด้าฝันดีครับ ด้าฝันดีครับ ฝันดีครับสิลูกเร็วขออีกครั้งหนึ่งนะ นะ นะอ่ะแพนด้าคุยจนขี้เกียจคุยแล้วค่ะทุกคน ทุกคนดูหิมะกับพี่เป็นเอ่อน้องอลิสสิคะ น่ารักไหมคะ